คุณยายสุดแสบค่ะ จวกเละเขมรเนรคุณ เล่าย้อนยุคเขมรแดง หนีหาที่ซุกหัวนอนในไทยค่ะ สถานการณ์ปัจจุบันนะคะ ปัญหาระหว่างไทยกัมพูชาเนี่ยยังคงตึงเครียด เนื่องจากว่าหลังข้อตกลงหยุดยิง กัมพูชายังได้มีการละเมิดข้อตกลงนี้มาโดยตลอดค่ะ โดยเพจกองทัพบกทันกระแสนะคะ ได้มีการโพสต์ข้อความเอาไว้ ระบุว่าไหนความจริงใจสถิติกัมพูชาละเมิดข้อตกลงหยุดยิง ในห้วงวันที่ 7 ถึง 16 สิงหาคมปี 2568 ค่ะ โดยข้อที่ 1 เลยนะคะ เขมรเนี่ยบินโดรนล้ำแดน 76 ครั้ง 204 ลำ โดยที่บุรีรัมย์ค่ะ พบมากที่สุดเนี่ย 51 ลำ ต่อมา 11 สิงหาค่ะ ละเมิดสูงสุดพบ 49 ลำใน 3 จังหวัดค่ะ ข้อที่ 2 นะคะ เขมรมีการเพิ่มเติมกำลัง โดยพบการเคลื่อนย้ายรถยนต์บรรทุกทางทหารทุกวัน พบการติดตั้งอาวุธยิงสนับสนุนหลายพื้นที่ โดยต่อมาในวันที่ 10 สิงหาคม พบขบวนรถทหารที่ใหญ่ที่สุด 20 คัน เคลื่อนที่จากจังหวัดตาเมือนไปช่องกลาง และพบการเพิ่มอาวุธหนัก DSHK PKM RPG 7 ค่ะ ข้อที่ 3 ค่ะ การยิงปืน การยั่วยุ โดยเขมรเนี่ยวันที่ 8 สิงหาคมนะคะ ใช้หนังสติ๊กยิงก้อนหินใส่แนวกำลังไทย วันที่ 9 สิงหาคมได้ยินเสียงปืนจากฝั่งกัมพูชา 4 นัด ข้อที่ 4 ค่ะ การลักลอบวางทุ่นระเบิดและทหารไทยสูญเสียขา ในวันที่ 9 สิงหาคมที่ศรีสะเกษและวันที่ 12 สิงหาคมที่ปราสาทตาเมือนธมค่ะ โดยก็ต้องบอกเลยนะคะว่ากัมพูชาแสดงถึงความพยายามเตรียมการรบมากกว่าการรักษาสถานะหยุดยิงค่ะ เรื่องนี้คุณผู้ชมมันทำให้ประชาชนชาวไทยนะเจ็บปวดแล้วก็โกรธอย่างมาก ตอกย้ำเลยนะว่าไม่มีสัจจะในหมู่โจรเขมรจริงๆ ขนาดแผ่นดินไทยนะยังขี้ตั๋วนะเอาไปสร้างหมู่บ้านของตัวเองแล้วร้องไห้สร้างภาพว่าโดนไล่ออกจากบ้าน ก็แผ่นดินไทยยังไงล่ะคะ นี่ยังไม่รวมที่ไม่เกณฑ์ออกอีกนะ ก็คือมีคนไทยไม่น้อยเลยคุณผู้ชมที่ออกมาแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องนี้กันอย่างมาก เช่นเดียวกันกับคุณยายท่านหนึ่งค่ะ ต้องบอกว่าคุณยายเนี่ยสุดยอดมากยกนิ้วโป้งให้เลย ไม่แน่ใจนะคะว่าคุณยายเนี่ยเป็นคนสุรินทร์หรือว่าศรีสะเกษพูดเขมรด่าไปเลยนะคะ ว่าทียุคเขมรแดงเนี่ยหนีมาซุกหัวนอนที่ไทย เขมรพวกลืมตัวเนรคุณนะคะ โดยคลิปนี้เนี่ยน่าจะถ่ายโดยลูกหลานยายค่ะ แล้วก็เพจ Army Military Force นะคะนำมาเผยแพร่ต่อพร้อมกับแคปชั่นบอกว่า สุดยอดครับยายด่าเขมรเนรคุณสำเนียงเขมร ยายเนี่ยน่าจะเป็นคนสุรินทร์บุรีรัมย์หรือว่าศรีสะเกษนั่นแหละ และในคลิปนี้คุณผู้ชมยังมีเสียงปืนปะทะอยู่เลยนะคะ ยายเนี่ยคนในพื้นที่จริงๆ ได้รับผลกระทบจริงๆ คำพูดออกมาจากใจจริงๆ ไปฟังคลิปยายกันค่ะ
เทศเขมรเฮียไอสัตว์เดรัจฉาน
พูดค่ะเขมรนะ
ไอลืมบุญคุณ กนวยเมียอาระบาล
อืม
กนวยแม่เจ็บหาย อาเพล็กบุญคุณประเทศไทย บุญคุณประเทศไทยเจมอาลังมัวลังประมาณชนำ
เออ
ลุยให้อันเนรคุณอย่างแกดัลบกปักในกินในเตาก็อาหมดเธอบาปรำ ทำลาย ในศาสนาประเทศไทยกนวยเมียเจ็ดกบฏ
อืม